The thinking, you know, and emotion. So I found that I can use that, you know, the mindfulness in my daily life. So um, he helped me to know myself better, to be more efficient in my action, more happy, simply more happy.
Everything slows down, so I'm able to watch things. There's more clarity, there's more understanding. So when I'm back in daily life, my I don't react to things so much. It's more I'm responding. There's more clarity of mind. And that's what meditation does. It's clarity. And that definitely is really useful for everyday life.
ไม่โลภมากอะครับ คือตอนฉันข้าวนะครับ จะไม่กินอะไรหลังเที่ยงครับ ความจำดีขึ้นนะครับ
การฝึกจิตเป็นความดี
สวัสดีค่ะ ทุกคนคงจะมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะว่าความสุขคืออะไร เราจะหาความสุขได้จากที่ไหน แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีอีกหนึ่งรูปแบบของความสุข ซึ่งหลายคนอาจจะคาดไม่ถึงค่ะ เพราะว่าเป็นความสุขที่ไม่ต้องใช้เงินทองแลกหามา เป็นความสุขง่ายๆ ที่เราอาจจะหลงลืมกันไปค่ะ วันนี้รายการร่มธรรมร่มใจจะขอพาทุกท่านมาพบกับหลักธรรมะอันประเสริฐ ที่เราสามารถค้นพบได้ในทุกขณะจิตนะคะ หากว่าเรารู้จักพิจารณาค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ รายการร่มธรรมร่มใจของเราอยู่กันที่นี่ วัดถ้ำดอยโตน อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ สถานที่อันสะอาดและสงบงาม เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาค้นพบคำตอบของลมหายใจแห่งความสุขในร่มธรรมร่มใจวันนี้ค่ะ ธรรมชาตินอกจากจะเอื้อประโยชน์ให้กับมนุษย์ได้พึ่งพิง ทั้งเป็นปัจจัยสี่ที่ทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ธรรมชาติยังรังสรรค์ความงามให้เราได้ชื่นชม และได้สอนอะไรกับเราหลายๆอย่าง ขอเพียงเราเปิดตาดูและเปิดใจเรียนรู้จากธรรมชาติ ต้นไม้ใหญ่นอกจากจะให้ร่มเงา คอยให้ความเย็นกับเราเมื่อเรามีความร้อนกายแล้ว ต้นไม้ยังให้อากาศให้ลมหายใจกับทุกสรรพสิ่ง ต้นไม้ฟอกอากาศจากควันเสียและมลพิษภายนอกรอบกายเรา ให้กลับกลายเป็นอากาศที่บริสุทธิ์ สดชื่นทุกครั้งที่ได้หายใจเข้าไป คนเราก็เหมือนกันค่ะ ในบางคราวที่จิตใจขุ่นมัว มีความทุกข์ ร้อนใจ หากเราได้ลองสูดลมหายใจเข้าและออก ช้าๆ อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับลมหายใจ แม้จะต้องสูดลมหายใจเข้า ด้วยอารมณ์ขุ่นมัว แต่หากเรารู้วิธีฟอกจิต และปล่อยออกมากับลมหายใจออก ก็จะกลายเป็นความสงบ ความสว่าง และมีความสุข จนความทุกข์ความร้อนใจก่อนหน้านั้น อาจจะหมดและดับไปในที่สุด และเมื่อนั้นเราอาจจะได้พบว่า เราได้พบกับลมหายใจใหม่ ลมหายใจแห่งความบริสุทธิ์ เหมือนต้นไม้ที่ให้อากาศบริสุทธิ์กับมนุษย์และทุกสรรพสิ่งค่ะ หลายคนอาจจะเคยตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่าอะไรคือความสุข คำตอบที่หลายคนตอบก็คือการได้อยู่กับคนที่เรารักคือความสุข หรืออาจจะบอกว่าการได้ไปทานข้าวอร่อยๆ การได้ไปท่องเที่ยวในสถานที่ที่สวยงาม หรือแม้กระทั่งการได้ใช้ข้าวของราคาแพง แต่หากเราจะมาพิจารณาดูนะคะ จะพบว่าความสุขเหล่านั้นประเดี๋ยวประดาวค่ะ เกิดขึ้นชั่วคราว ลองพิจารณาดูนะคะ อย่างเช่นเราทานอิ่มมากเกินไปปวดท้องนั่นก็เป็นทุกข์นะคะ หรือว่าการได้ใช้ข้าวของราคาแพงก็เป็นทุกข์ค่ะ เพราะว่าต้องมานั่งห่วงว่าของนั้นจะหายไปไหม หรือว่าต้องคอยรักษาให้อยู่ในสภาพที่ใหม่อยู่เสมอ เมื่อเราได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่เราปรารถนาต้องการแล้ว เราก็ค้นพบว่าความต้องการของเราก็ไม่สิ้นสุดค่ะ ยังต้องการสิ่งใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นก็เป็นทุกข์ และหากวันใดที่เราจะย้อนกลับมาดูภายในจิตใจของเรานั้นนะคะ จะค้นพบความจริงอย่างหนึ่งค่ะว่าสิ่งที่เรียกว่าความสุขนั้น เป็นสิ่งที่ไม่มั่นคง เปลี่ยนแปลง แปรปรวน ไม่ยั่งยืน แต่มีความสุขหนึ่งนะคะ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสสอนไว้ว่า ความสุขอื่นยิ่งกว่าความสงบ อันเป็นสุขที่ไร้ซึ่งกิเลสและเครื่องเศร้าหมองนั้นไม่มี ความสงบกับการหันมาอยู่กับปัจจุบันรู้เท่าทันความคิดการกระทำในขณะนั้นรู้ไปตามอิริยาบถในกายของเราแบบสบายๆไม่เกร็งไม่เพ่งจนเกินไปเป็นการฝึกลมหายใจให้ลมหายใจอยู่ในฐานแห่งการมีสติฐานแห่งความเป็นปกติของจิตให้ได้มากและนานที่สุดนะคะ เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องพึ่งความสุขจากภายนอกแต่เป็นความสุขที่เราค้นพบได้จากใจจากลมหายใจของเราค่ะ
จิตนี้เห็นได้ยากละเอียดยิ่งนัก มักใฝ่ในอารมณ์ตามที่ปรารถนา ผู้มีปัญญาควรควบคุมจิตไว้ให้ดี เพราะจิตที่ควบคุมได้แล้วนำสุขมาให้
ผมเคยตั้งคำถามกับตัวเองว่าการนั่งสมาธิจะทำให้คนเรามีความสุขได้ยังไง นอกจากจะทำให้เราเมื่อยจากการนั่งอยู่กับที่นานๆก็เท่านั้น แต่พอมาวันนี้ครับ พอผมได้มาเยือนวัดถ้ำดอยโตนแห่งนี้ ผมกลับสังเกตเห็นใครต่อใครหลายคน ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม ต่างเพศ หรือต่างวัย ต่างก็มานั่งสมาธิเดินจงกรม แต่งกายด้วยเครื่องนุ่งห่มที่เรียบง่าย ทานอาหารเพียงวันละมื้อสองมื้อ พวกเขากลับมีความสุข มีใบหน้าที่เบิกบาน ต่างจากความสุขทางโลกที่ผมเคยเห็นมาตลอดทั้งชีวิตครับ ผมจึงขอโอกาสกราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์นาวีปิยทัศน์ศรีประธานสงฆ์วัดถ้ำดอยโตนอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อผมจะได้มีชีวิตที่สงบสุขอย่างแท้จริง เหมือนกับทุกคนที่มาอยู่ณสถานที่แห่งนี้ครับ พระอาจารย์ครับ มีคนบอกว่าหลังจากเขาทำสมาธิทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น และโลกก็เปลี่ยนไป พลังของสมาธิทำให้โลกเปลี่ยนไปและชีวิตเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไรบ้างครับ
ก็เปลี่ยนแปลงแน่นอน เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คนที่เขามาศึกษาเรื่องสมาธิเนี่ย จะศึกษาองค์ของสมาธิให้สูงขั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ขั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ เปลี่ยนแปลงยังไงนะสมาธินี่จะทำให้ จิตของผู้ปฏิบัตินะเข้าไปสู่ความสมดุล แต่ต้องเข้าใจว่าเมื่อใดที่จิตเสียสมดุลชีวิตก็จะเสียไปด้วย เมื่อจิตเสียสมดุลกายก็จะเสียสมดุลไปด้วย อันนี้เราต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นหลักของการทำสมาธินั้นเพื่อเข้าไปสู่ความสมดุล ของจิต อันนี้เราก็มาดูว่า อะไรล่ะที่ทำให้จิตเสียสมดุลเราต้องไปศึกษา โดยการที่ว่าเราเริ่มต้นเราศึกษาจาก ตัวที่ฐานกายเราก่อน
ครับ
ว่าฐานกายเนี่ยเราเข้ามาสู่ความเป็นกลางของกายเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปสู่ความเป็นกลางของจิต ของอารมณ์เนี่ยนะเมื่อเราเข้าไปสู่ความเป็นกลางของอารมณ์ได้แล้ว สมดุลที่เราเคยเสียไปมันจะกลับคืนมาเมื่อจิตเข้าสู่สมดุล ของอารมณ์แล้วเนี่ยความเป็นกลางของอารมณ์แล้วทุกอย่างจะกลับคืนมาใหม่หมด คือเข้าไปสู่ความสมดุลนั่นเอง อันนี้คือ ผลที่จะได้รับจากสมาธิ
ครับ แล้ว พระอาจารย์ครับ เรามีวิธีการในการฝึกสมาธิยังไงบ้างครับ
การฝึกสมาธิในเบื้องต้นเราต้องฝึก ให้จิตเราเนี่ยอย่างลงสู่ความเป็น เป็นกลางเป็นปัจจุบันขณะของกายก่อน เพราะนั้นอารมณ์ที่จิตรับรู้มีสองอย่างนะคือคือกายกับ ความคิดนึก เริ่มต้นนี้เราจะมาฝึกที่ฐานกาย ซึ่งมีอุบายวิธีหลากหลาย
ครับ
ในการที่ว่า จะเอาความรู้สึกอย่างรู้ดูชัดกับปัจจุบันขณะของกายมีใช้ลมหายใจบ้าง มีการนับเลขบ้าง มีการเพ่งวัตถุกสิณบ้างแล้วแต่ ทั้งหมดนั้น มีวัตถุประสงค์อันเดียวกันคือ ให้จิตอยู่กับปัจจุบันขณะของกายกายที่เป็นที่กายที่กำลังนั่งอยู่ไม่ใช่กายที่ผ่านไปแล้วหรือกายที่ยังไม่เกิดขึ้น
ครับ
ต้องเป็นปัจจุบันขณะของกายที่กำลังดำรงอยู่ขณะนี้ นั่นคือเทคนิคเบื้องต้นนะ อยู่ลมหายใจแม้แต่ลมหายใจก็มีอุบายเทคนิคตั้งหลายวิธี
ครับ
บางบางอุบายวิธีก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ บางวิธีก็หายใจเข้าพองหนอหายใจออกยุบหนอ บางวิธีก็หายใจเข้าหายใจออกนับหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกนับสอง แม้อุบายวิธีจะต่างกันแต่ จุดเป้าหมายวัตถุประสงค์อันเดียวกันคือให้จิต คุ้นเคยให้จิตอยู่กับปัจจุบันขณะของกาย ขณะนี้เดี๋ยวนี้ นี่คือคือ วัตถุประสงค์ข้อแรก ทีนี้มันมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือความคิด ความคิดมันผุดขึ้นมาแล้วมันดึงจิตของเราออกจากปัจจุบันขณะของกายมันดึงไปยังไงเอาล่ะตอนนี้เราต้องมาเรียนรู้ความคิด ทีนี้ความคิดมันทำงานลักษณะยังไง นะความคิดความคิดมันมีสองลักษณะต่อให้เราฟุ้งซ่านพัวพันในอารมณ์ระดับซับซ้อนในก็แล้วแต่ ความคิดมีมีเพียงแค่สองมิติคือไม่อดีตก็อนาคตแค่นั้นเอง เราจับให้ได้ว่าเอาล่ะตอนนี้จิตมันไปอดีตหรืออนาคตไปในอารมณ์อดีตหรืออนาคต แล้วในอารมณ์อดีตอนาคตมันมีการพัวพันลักษณะไหนการพัวพันมีสองลักษณะการพัวพันในความคิดหนึ่ง พึงพอใจในอารมณ์นั้นสองปฏิเสธหงุดหงิดไม่พึงพอใจในอารมณ์นั้นเพราะฉะนั้นวิธีการอุบายวิธีที่จะเข้าไปเรียนรู้ความคิดเพื่อเราจะอิสระจากความคิดมีสองอย่างหนึ่ง เข้าไปดูว่าลักษณะของความคิดอยู่ในมิติอดีตหรืออนาคต สองดูว่า ในมิติของความคิดนึกน่ะ มันไปพัวพันลักษณะไหนชอบหรือไม่ชอบ ซึ่งในภาษาสติปัฏฐานก็ใช้คำว่าอภิชฌาหรือโทมนัส ตัวชอบและไม่ชอบนั่นเองที่เป็นตัวผูก ผูกจิตของเรานะให้ติดอยู่ในอารมณ์ อดีตหรืออนาคตแท้จริงแล้วอดีตและอนาคตไม่มีอยู่จริงใช่ป่ะมันเป็นสิ่งที่ดับไปแล้ว สิ่งที่ผ่านไปแล้วผ่านเลยมันไม่เคยหวนกลับมาแต่จิตที่ไม่ได้รับการฝึกฝนนั้นมีอวิชชาไม่รู้ไม่เข้าใจ คิด เรื่องนี้ไม่สบายใจคิดครั้งที่สองก็ไม่สบายใจคิดครั้งที่สามเขาเรียกว่าพัวพันเข้าไปแล้วเสมือนหนึ่งว่า เรานะมีตัวเราอยู่ในโลกแห่งความคิดจริงๆ ไม่รู้เท่าทันอ่ะ กินไม่ได้นอนไม่หลับใช่ไหมเพราะเราพัวพันอยู่กับความคิดทีนี้ อพอเรามาศึกษาเรื่องนี้เราจะเห็นเห็นการเคลื่อนของความคิดอ๋อมันเป็นมิติอดีตนะมิติอนาคตนะมันมีการพัวพันในชอบชอบเราก็อยากไปเพิ่มพูน create มันถ้าไม่ชอบเราก็จะไปลดบทบาทของมันอันนี้ เราจะไปเห็นสองตัวเนี่ยการศึกษาความคิดหนึ่ง ดูว่าอารมณ์ที่จิตไปยึดติดไปพัวพันเนี่ยเป็นอดีตหรืออนาคตสองลักษณะการพัวพัน เป็นความพึงพอใจในอารมณ์นั้นหรือปฏิเสธ ปฏิเสธคือหงุดหงิดไม่พึงพอใจในอารมณ์นั้นเมื่อเรา รู้เราเห็น ความแจ่มชัดความสถานะของความคิดและการยึดติดเช่นนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นผลลัพธ์ของมันก็คือว่า จิตจะเข้าไปสู่ความเป็นกลางเป็นกลางอะไรระหว่างพอใจกับไม่พอใจ ระหว่างอดีตกับอนาคตมันจะเริ่มเข้าไปสู่ความเป็นกลางแล้วนั่นคือคือเข้าไปสู่ความสมดุลนั่นเอง พระอาจารย์เคยพูดกับผู้ปฏิบัติบ่อยๆว่า เราจะเข้าไปสู่ความเป็นกลางของอารมณ์นั้น เราจะต้องเห็นความไม่เป็นกลางก่อน
ครับ
ความไม่เป็นกลางคืออะไรเวลาเรานั่งสมาธิไปปุ๊บมันไปอีกแล้วพึงพอใจใช่ไหมมันไปอีกแล้วไม่พึงพอใจเราจะเห็นบทบาทของความพึงพอใจไม่พึงพอใจนะเมื่อเรารู้เราเห็นโดยไม่เบี่ยงเบนนะไม่หาอุบายวิธีที่จะไปยุติมันกำจัดมัน ซึ่ง มีการปฏิบัติบางอุบายวิธีว่าเมื่อความคิดผุดขึ้นเขาจะหาวิธี ที่จะไปหยุดความคิดไม่ให้มันคิดไม่ให้มันนึกไม่ให้มันฟุ้งซ่านจริงๆเราหยุดมันไม่ได้การที่เราจะอิสระจากความคิดจากการพัวพันนะเราจะต้องเห็นบทบาทของมันก่อนว่ามันทำงานยังไง
ครับ
มันพึงพอใจใช่ไหมมันชอบมันไม่ชอบใช่ไหมเราเห็นด้วยจิตที่เป็นกลางนะเราเห็น เราเราไม่ไปเพิ่มพูนในสิ่งที่มันชอบไม่ไปลดบทบาทไม่ปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ชอบรู้ชัดด้วยความเป็นกลางเช่นนี้ ผลลัพธ์ก็คือแรงชอบและไม่ชอบแรงยึดติดในอารมณ์เนี่ยมันจะลดแรงลงเรื่อยๆลดแรงดึงในสิ่งที่ชอบลดแรงผลักในสิ่งที่ไม่ชอบเมื่อมันลดลงเรื่อยๆแบบนี้แล้วปริมาณความคิดมันจะลดลงด้วยนี่คือความอัศจรรย์ สมาธิเนี่ยมันมี ตั้งหลายอย่างนะคือสมาธิโดยทั่วไป แต่ว่าสมาธิที่พระอาจารย์พูดถึงเนี่ยเป็นสัมมาสมาธิ
ครับ
คือเป็นสมาธิอยู่บนฐานของปัญญาที่พระอาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยพระอาจารย์สังเกตไหมว่ามันมีเหตุมีผลของมันอยู่เพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อเข้าสู่หลักการปฏิบัติแล้วนะ เราดูที่ลมหายใจเข้าออกเห็นปรากฏการณ์ของลมหายใจเข้าออกคือเห็นองค์ประกอบของกาย
ครับ
สักพักหนึ่ง องค์ประกอบของจิตมันจะเข้ามาแทรกเราจะเห็นจิตประกอบไปด้วยอะไรมิติอดีตหรืออนาคต ประกอบไปด้วยแรงพัวพันชอบหรือไม่ชอบเมื่อเรารู้ชัดเสร็จแบบนี้เสร็จแล้วไม่ใช่ว่าเราอยู่กับตรงนั้นนะเราต้องรีบกลับมาที่ฐานกายใหม่ กลับมาที่ฐานกายอารู้ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก ความคิดนั้นดึงเราไปอีกเราก็รู้ชัดอีกแล้วก็กลับมาแบบนี้กลับไปกลับมาระหว่างสองส่วนเขาเรียกว่ารู้ทั้งสองส่วนคือรู้ทั้งกายที่ลมหายใจ รู้ทั้งความคิดนึก การพัวพันมันแสดงบทบาทยังไงนี่คือ อุบายเบื้องต้นในการฝึกสมาธิ
พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์พอจะสรุปได้ไหมครับว่าเป้าหมายที่แท้จริงของการฝึกสติ ฝึกสมาธิด้วยการดูลมหายใจนั้นคืออะไรครับ
ก็นี่แหละที่พูดไปเมื่อกี้คือเข้าไปสู่ความสมดุล ความสมดุลนี่เราต้องเข้าใจว่าก็คือเข้าไปสู่ความเป็นกลางนั่นเอง อ่ารถคันนี้มันเสียศูนย์แล้ว ต้องไปตั้งศูนย์ใช่ไหม
ครับ
คือความสมดุลคือศูนย์กลางนั่นเองจะได้สมดุลอันนี้ในอารมณ์ก็เหมือนกันมันมีมันมีศูนย์กลางมันมีจุดอารมณ์ที่เป็นกลางอยู่เป็นกลางระหว่างอะไรอดีตกับอนาคต
ครับ
เป็นกลางระหว่างชอบและไม่ชอบ เป็นกลางระหว่างรักและชังอย่างนี้ ถ้าเมื่อใดเราจิตเราไม่เป็นกลางมันจะไปติดที่ขั้วใดขั้วหนึ่ง ไปติดรัก รักมากไปติดชังชังมากเกลียดมาก เวลาเราอยากจะรู้ว่าจิตเรามันมันไปติดขั้วไหนจิตเราไปเสียสมดุลอะไรบ้างเราหลับตาเนี่ยดูลมหายใจเข้าออกปุ๊บเนี่ยไม่กี่ขณะภาวะความเสียสมดุลความไม่เป็นกลางมันจะผุดตัวมันจะแสดงสถานะขึ้นมา งดงามมาก
ครับ
เมื่อเรารู้บทบาทของการแรงยึดแรงติดแรงชอบไม่ชอบแล้วเนี่ย แรงชอบและไม่ชอบคือความไม่เป็นกลางมันก็จะลดบทบาทของมันลง ผ่อนเบาตัวมันลงผ่อนแรงลงเรื่อยๆจิตจะไปไหนจิตก็เคลื่อนเข้าไปสู่ความเป็นกลางของอารมณ์คืออุเบกขา
ครับ
ตอนนั้นแหละ ความตั้งมั่นความสงบอิสรภาพการไม่พัวพันในความคิดทั้งหลาย จะกลับมาเราจะได้สัมผัสมัน เมื่อความสงบความตั้งมั่นอิสรภาพซึ่งเป็นความสุขภายในนี้ เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม มันจะเปล่งประกายจากตัวเราเข้าไปสู่บุคคลใกล้ชิด การพูดการกระทำการแสดงออกมันจะมีกลิ่นอายมันจะมีพลังของความสุข ของปีของปีติของความตั้งมั่นแผ่ออกจากตัวบุคคลนั้น เพราะนั้นนี่สมาธิ จึงเป็นสิ่งที่ เป็นความหวังของสังคม
ครับ พระอาจารย์ครับ สุดท้ายนี้ขอความเมตตาจากพระอาจารย์ ได้ให้หลักธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปด้วยครับ
ก็คือ ความหวังอยู่ที่ว่า พระอาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าความหวังต้องจุดประกาย จุดเริ่มต้นที่ตัวเรา จิตเป็นผู้รับรู้ใช่ไหมจิตเป็นผู้รู้สุขรู้ทุกข์จิตเป็นผู้รู้อิสระ
ครับ
รู้จากคำว่าความเป็นธาตุหรือว่าอิสระพัวพันอะไรต่างๆจิตเท่านั้นที่เป็นผู้รู้อยู่เป็นจุดศูนย์กลางเพราะฉะนั้น หากว่าเรา มีการฝึกจิตเข้าไปสู่ความเป็นกลางของอารมณ์ นั่นแหละ เราจะได้พบอิสรภาพพบความสุขพบพบความสงบความตั้งมั่นซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการและใฝ่หา
ครับ
เพราะนั้นเราจะต้องมีการฝึกก่อน ที่คำ พุทธภาษิตพระองค์ท่านตรัสว่า จิตที่ฝึกดีแล้ว นำสุขมาให้ หมายถึงว่าถ้าคุณไม่ แต่ละคนไม่ได้รับการฝึกจิตไม่มีการฝึกฝนจิตนะต่อให้คุณประสบผลสำเร็จอะไรอย่างไรก็แล้วแต่ วันหนึ่งคุณจะได้รับ บทเรียนว่าความทุกข์ ปัญหาที่เกิดจากการไม่ฝึกจิตนั้นเป็นยังไง เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้เราต้องฝึกจิตนะ มันต้องมีการฝึกฝนมัน
ครับ
มีการอบรมมัน ยิ่งในยุคปัจจุบันนี้สำคัญมาก สิ่งที่จะ ดึงจิตของเราไปในในท่ามกลางกระแสของการบริโภคเนี่ยมันสูงมาก สิ่งเร้านะมัน
ครับ
เราลืมตามาออกจากบ้าน มันมีทุกวิถีมันมาทางแสงเสียงกลิ่นรสสัมผัสเพราะฉะนั้นมันโอกาสที่เราจะจิตของเราจะถูกเบี่ยงเบนไปใน ภาวะที่ไม่สมดุลมันมีสูงมาก แต่เมื่อใดที่ว่าเรายังมีการฝึกฝนจิตอยู่ มีการฝึกฝนจิตอยู่มีการอบรมจิตอยู่อย่างยกตัวอย่างว่าผู้ที่เขามีพื้นฐานมีองค์ความรู้เรื่องนี้
ครับ
อย่างน้อยสองเวลาที่เขาจะเข้าไปสู่ความสมดุลของจิตคือก่อนนอนและตื่นนอน ก่อนนอนนั้นมันเป็น ภาวะที่ว่า วันนั้นทั้งวันน่ะ เขาได้รับภาวะความไม่สมดุลน่ะที่ไม่เป็นสมดุลอะไรบ้างที่ตกค้างอยู่ใน อารมณ์ของเขาจิตของเขาเขาก็จะนั่งสมาธิเขาก็จะฝึกวิปัสสนาไปแล้วภาวะที่ไม่สมดุลก็จะคลายออกไป
ครับ
เขาได้รับอิสรภาพได้รับความสงบตั้งมั่นแล้วและตอนเช้าอีกเขาตื่นขึ้นมาเขาก็นั่งอีกและตอนเช้านี้ไม่ใช่เป็นการคลายลมนะตอนเช้านี่เป็นการสั่งสมพลังใหม่
ครับ
สั่งสมความสงบที่เราได้จากตอนเย็นหัวค่ำมาเพิ่มพูนพลังความสงบให้มากขึ้นเพื่อจะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในวันรุ่งขึ้น
ครับ
อันนี้คือการฝึกอย่างน้อย หัวค่ำและตอนเช้า ไม่พลาด ผู้ผู้ที่เขาเห็นองค์ความรู้เห็นประโยชน์ขององค์ความรู้เรื่องสมาธิและวิปัสสนาเขาจะทำตัวเองให้ใกล้ชิดเข้าไปคุ้นเคยกับองค์ความรู้นี้อยู่บ่อยๆ
ขอขอบพระคุณพระอาจารย์ครับที่ได้ให้หลักธรรมกับเราในวันนี้ครับ พลังสมาธิจิตที่งดงาม เป็นความอัศจรรย์จากกลไกการทำงานของจิต วันนี้ผมได้แรงบันดาลใจจากหลักธรรมอันประเสริฐ จากพระอาจารย์นาวีปิยทัสสี วัดถ้ำดอยโตน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ผมขอร่วมส่งต่อพลังสมาธิ และร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีสู่สังคมต่อไปครับ
สำคัญของการที่อยู่กับปัจจุบันขณะ จะต้องเป็นลมหายใจในขณะนี้ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ลมหายใจที่ผ่านไปแล้วหรือที่ยังไม่เกิดขึ้นจะต้องเป็นลมหายใจในขณะนี้เท่านั้น
หลายคนอาจจะแสวงหาความสุขจากสิ่งที่อยู่ภายนอกตัวนะคะ แต่หากวันนี้เราจะลองย้อนกลับมาอยู่กับลมหายใจในกายและจิตของเรา เราก็จะพบกัลยาณมิตร เพื่อนที่อยู่กับเราเสมอมาค่ะ เพียงเรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบันนะคะ เราก็จะค้นพบความสุขที่แท้ได้ในทุกลมหายใจค่ะ แล้วกลับมาพบกับรายการร่มธรรมร่มใจกันได้อีกครั้งนะคะ ทุกวันอังคารที่ สาม ของเดือนเวลาบ่ายสามโมงครึ่งทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ดิฉันพัฒนัชชัยมิน สวัสดีค่ะ